ดูน้องดาวดู
ชัดหรือยังเนาะ
ดูน้องดาว จะนั่งพยายามนั่งให้ได้นะคะ
ลูกข่อยนั่งโต๊ะ
ดูดิ <laughs> น้องดาวจะพยายามนั่ง
เออ
ดู
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาหาขนม เพื่อจะไป แจกเด็กๆเนื่องในงานวันเด็กนะคะ ครบอย่างนี่อย่างละ10นะ10ยัง ไม่รู้ เอามากี่ห้าอันนี้ห้า
ครบแล้ว
เราเตรียมไป2โครงการนะคะได้ยินไหม เราเตรียมไป2โครงการอบจ.และก็สวนสัตว์ นะคะ2ฝั่ง ตอนนี้ได้2คันรถแล้ว เอาก็แก่บ่
เอาไม่
ไม่
เอาเป็นน้ำดีกว่าปะแต่ขนมได้เยอะแล้ว โอ้2คันรถแล้วครับเอาเด็กถอยครับเด็กถอย
ถอยมาได้ 6 7 8 9 10
เห็นไหมเห็นแต่มันพังหมดแล้วนี่เห็นไหม
11อ่ะ
ว่าท่านในใจเงินเหรือพังเหรอ
2
อย่าบอก
13
สลักมันหลุดแล้วนี่เห็น
เปลี่ยนมันไหม
14 15
เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่
16
ระวังอยู่ไปอยู่มามันตกด้วยนั่น
17 18 9
พี่บอลพอแล้วก่อน
20โอเค20แพ็ค20แพ็ค
ก็ไปทำข้าวหอมหนุนดูคนเก่ง เบาๆทำเบาๆ <laughs> เบาๆเบาๆเบาๆมันจะแตก
เบาลูกเบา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 เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เดี๋ยวยายรับ เท่าไหร่แล้วเฟิร์นนับนะ
ชนเขาชนเขา
โอ้
โอ้โอ้
เด็กอ้วน
หอมใส่เม็ดด้วย
เด็กอ้วนไปเอานะพรุ่งนี้ เอาบาบาไปเอาใหม่ไปเอาใหม่หนูไปเอาใหม่
8
เอามาเม็ดขึ้นด้วย
ข้าวหอมเอาเม็ดขึ้นด้วยลูกพรุ่งนี้หนูไปเอา
20เลย โอ้
ระวังแตกครับไปรุ่น
2
วัยรุ่นเมกาครับ
3
พี่ขอทานก่อนนะคะ เบาๆน้องเกลือเบาๆลูก
โอ้ถอดแมสแล้วถอดแมสทำไมเอาแมสขึ้น ร้อนเหรอ
น้องหอม
โอ้มันร้อน
ร้อนก็ต้องใส่
ใส่
ใส่คนมันเยอะ
ต้องใส่
ร้อนก็ต้องใส่ลูกอันตรายเรามานอกบ้าน
เมื่อกี้ไม่ต้องวางงาน
หมดแล้วครับครบแล้ว
ร้อนก็ต้องใส่เอาไปจ่ายตังค์
แป๊บเดียวต้องใส่ก่อนจะพาไปละ
ไปเดี๋ยวพาไปซื้อนมหน่อยใครจะเอาอะไร
ปะปะปะ
เข็นรถออกไป โอ้ไปเจ้าอะไรไป มาเจ้าอะไร ไปมานี่เกื้อ
ไป
นี่ไงรถคันนึง
อีกคันนึงล่ะใครจะเข็น
ไหนหนูจะเอาอะไรเลือกเอา เลือกเอาไหนหนูจะเอาอะไร
ได้อะไรขอบคุณครับยัง
จับมันจ้า
ขอบคุณครับไหนข้าวหอมได้อะไร
ขอบคุณครับยัง
หอม
ขอบคุณครับ
ไหนอะไรอีกไหม
ได้คนละสองอัน
ไหน
ไหนได้อะไร อะไร โอ้หนูได้ของเล่น
ตอนนี้เราก็ได้ขนม ได้น้ำมาขึ้นรถแล้วนะคะ เอาแล้วน้ำเราล่ะป้าเติงมีน้ำไหม มีไหม เอารถน้ำไม่เห็นไปหารถน้ำอีกคันนึง
แล้วมันเขาจะนั่งจะไหนน้องมันนี่
นั่งข้างหลังไง
คนใครนั่งข้างหลังต้องรับผิดชอบ
บางน้องนั่งคนเดียว
เรือมานี่
ก็มากับฟาง
จับน้องแม่เอ้ยลูก
อย่าจับอย่าเปิดมันจะพังรถ
หนูข้าวหอมมาอยู่ฝั่งนี้ลูกมีร่ม ข้าวหอมจ๋า ไปอยู่ฝั่งนู้นลูกมันมีร่มไป ไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ
เอาคนมากหรือเอาลิงมา
เอาลิงมา โอเค
ผ่านช่องทาง Facebook แฟนเพจ YouTube TikTok โดยกิจกรรมเสาหรรษา มีการจัดกิจกรรมโชว์ความสามารถของช้างในพื้นที่โครงการคชอาณาจักร การให้ความรู้ด้านการรักษาช้าง การทำผลิตภัณฑ์จากมูลช้าง และการตอบคำถามชิงรางวัลผ่านช่องทางออนไลน์เป็นต้น ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณ โชกี้โชกี้ ขนมครีมรสช็อกโกแลต และแม่แม่ FC ควานช้างทุกค่าย นะครับที่ ได้นำของขวัญของรางวัลมาร่วมแจกให้กับเด็กๆในวันนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับก็ขอเปิดกิจกรรมเสาหรรษาณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้จัดการโครงการโภชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ท่านนายภาสกรอรสูนะคะ ได้กล่าวเปิดกิจกรรมงานวันเสาร์หรรษาวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณ พี่ช้างนะคะที่มาร่วม กิจกรรมของเราวันนี้เดี๋ยวขอ เชิญพี่ช้างมาอยู่ข้างๆเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
แบ่งไปด้าน
แบ่งด้าน
น้องดาว
พี่ช้างน้องช้างนะครับแบ่งไปด้านนู้น
ค่ะและนอกจากนี้นะคะ
ดูนะคะ
ชัดหรือยังเนาะ
ดูน้องดาว จะนั่งพยายามนั่งให้ได้นะคะ
ดิสโก้ประเทศไทยจำกัดนะคะโชกี้โชกี้ขนมครีมรสช็อกโกแลต ผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์
น้องดาวจะพยายามนั่ง
มากกว่าช็อกโกแลตสนุกเพลิดเพลินไปกับการทานคู่กับขนมปัง ปิ้งบนไอศครีมและอร่อยเพลินได้ทันทีนะคะขอบคุณโชกี้โช
ดู <laughs>
ขอบคุณมากๆนะครับ
กี้มากนะคะ เดี๋ยวให้พี่ช้างหันไปทางนู้นหน่อยได้ไหมโอบานกับปีใหม่
อันนี้
ไปทางด้านนู้น
เดี๋ยวมาหน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดานทางด้านนู้นนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพ
หน้ากระดาน เดี๋ยวพี่เลิศตั้งแถวแล้วพี่เลิศ
หนูกับบูค่ะพี่กุ้ง
นะคะเดี๋ยวกำลังมานะคะ
ค่ะน้องดาว
พอแล้วดาวพอแล้วลู
ยัง
<laughs> น้อง
ก
ไม่หยุด
ดาวยังไม่พอนะคะไม่หยุดอีกนะคะ
หนู ให้คนอื่นโชว์ด้วย คนอื่นโชว์แล้วน้องอุ้มบุญค่ะเชือกที่สองน้องอุ้มบุ
<laughs> เออน้องดาวไม่ยอมลุกเลยนะคะ
ญ
<laughs> น้องดาวไม่ยอมลุกเลย
ดาวหนูจะกินซีนอุ้มบุญไม่ได้อุ้มบุญมาแล้ว
อุ้มบุญมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้อุ้มบุญจะไปหาของกินในรถอย่างเดียว อุ้มบุญทางนี้ลูกทางนี้นู่นนู่นผู้ชมทางนู้นค่ะผู้ชมไปทางนู้น
ต่อไปน้องอุ้มบุญนะคะต่อไปน้องอุ้มบุญ
สวัสดีค่ะ พี่ดาวโชว์เยอะเกินไป พี่ดาวโชว์เยอะเกินไปหนูกลัวสู้ไม่ได้หนูขอแวะไปหาทางนู้นก่อนทางบูธก่อนนะคะ
จะเข้าบูธโชกี้โชกี้นะครับ
จะเข้าบูธโชกี้โชกี้นะคะหิวมากโชกี้โชกี้ช็อกโกแลตนะคะสอดไส้ครีมรสช็อกโกแลตนะคะ
โอ้น้องดาวพยายามนั่งอีกแล้วค่ะนู่น
แสดงความสามารถหน่อยลูกแสดงความสามารถหน่อยค่ะ
โอ้น้องดาวจะนั่งรถแล้วค่ะน้องดาวจะนั่งรถแล้ว
น้องอุ้มบุญบอกพี่ดาวเล่นใหญ่มากหนูจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอาสายขาไปนิดนึงสายขาหน่อยสวัสดีค่ะ
เบาๆเล่นเบาๆครับเล่นเบาๆ
เบาๆเรียกน้ำย่อยนะคะเบาๆเรียกน้ำย่อย วันนี้หนูมาในชุดสีเหลืองนะคะพอถูกใจแม่ๆ FC ท่านไหนบ้างคะ
น้องอุ้มบุญไปอย่างเดียวแล้ว
อุ้มบุญบอกอยากกินโชกี้ขอโชกี้โชกี้กินหน่อยนะคะ ขอโชกี้โชกี้กินหน่อยได้ไหมคะอุ้มบุญขอโชกี้โชกี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ยินของกินนะคะอุ้มบุญวิ่งแล้วโอ้ยลูกอยากกินของกินแล้วจริงๆ
เออ
โอเคครับ ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ
น้องดาวค่ะ
เป็นไงบ้างครับคะแนนโหวต
ฮัลโหล เท่ากัน
เท่ากันอีกแล้ว
เท่ากันอีกแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็ได้คะแนนเท่ากันทุกเชือกเลยค่ะ
ได้รางวัลใหญ่ทุกเชือกเลยนะครับ
ได้คะแนนเท่ากันหมดทุกเชือกเลยนะคะของรางวัลหาย ของรางวัล เดี๋ยวให้ช้างทุกเชือกนะคะมารับของรางวัลจาก ทางด้านนี้เลยนะคะหัวหน้าโรจน์นะคะแล้วก็หัวหน้าถิ่นนะคะมอบของรางวัล ให้ในการประกวดชุดแฟนซีช้างแล้วก็ให้น้องช้างได้กลับบ้านไปพักผ่อน ได้เลยค่ะ เชือกแรกนะคะ น้องดาวมงคลค่ะ น้องดาวมงคล ดาวมงคลไหน
น้องดาวมารับของ
ดาวมงคลเบอร์1นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเสร็จงานนี้ต้องกลับไปกินใบไม้เหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะน้องดาวรับของแล้วนะคะ
เบอร์2น้องอุ้มบุญค่ะ น้องอุ้มบุญกลับบ้านได้เลยนะคะ พาไปขึ้นรถกลับบ้านได้เลย เบอร์3ปีใหม่ค่ะ ทางปีใหม่นะคะ มันกินกันไม่ได้จริงๆก็เลยได้คะแนนเท่ากันนะคะ
นะคะน้องดาวกำลังจะไปขึ้นรถนะคะงั้นหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ทางปีใหม่ค่ะเบอร์ 3
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ